สวัสดีค่ะ มาพบกับวันธงชัย วันฤกษ์ดี ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2565 กันนะคะ สำหรับเดือนนี้จะมีวันฤกษ์ดี วันธงชัย วันมงคล วันไหนบ้าง ดังนี้เลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 5 พฤษภาคม วันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม วันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม พฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคม เสาร์ที่ 4 พฤษภาคม อังคารที่ 17 พฤษภาคม จันทร์ที่ 23 พฤษภาคม พฤหัสบดีที่ 26 พฤษภาคม และวันสุดท้ายของเดือน อาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม ซึ่งวันธงชัยนั้น ถือเป็นวันฤกษ์ดี และถือเป็นวันมงคล สำหรับการกระทำการใดๆ ก็จะมีแต่สมหวัง และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แล้วกลับมาพบกันใหม่กับวันธงชัยประจำเดือนต่อไป ได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ